12 สิงหา บรมราชินีนาถ ทวยไทยราชบังคมบาทพระทรงศรี พระมิ่งแม่พระมิ่งขวัญน้อมอัญชุลี พระบารมีสถิตอยู่คู่ชาวไทย เฉลิมพระชนมพรรษาพระพันปีหลวง ทะดุจดวงประทีปทองส่องไสว ขออานุภาพจตุรพิธพรชัย ราชเทิดไท้ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวเพ็ญศิริรัตน์ อาทวีกุล ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุรินทร์